สวัสดีครับ Mr. Scale นะครับ ฝนตกอีกแล้วนะครับ ทุกๆท่านเสียงดังนะครับ หลังคาร้านเรา วันนี้ผมก็ไม่มีคลิปวิดีโอที่เป็นความรู้ใดๆนะครับ เนื่องจากผมเองผมเป็นคนสมาธิค่อนข้างสั้นนะครับ เวลาได้ยินเสียงฝนแล้วมันคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ ก็ สบายๆครับ พามาเล่นรถดีกว่า Rochobby 1/12 นะครับ ผมว่าหลายๆท่านคงเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายท่านก็ยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวจะพามาเล่นนะครับ บนโต๊ะทำงานนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมตั้งอุปสรรคไว้นะครับ นิดหน่อย ก็จะมียางนะครับ มีเนี่ยเหล็กฉากวางไว้นะครับ เพื่อที่จะให้รถคันเล็กนะครับ ขึ้นได้ง่ายหน่อย เดี๋ยวผมมาแนะนำก่อนนะครับ ตัวนี้มีระบบเกียร์ทั้งหมด 3 เกียร์นะครับก็จะแบ่งเป็นเกียร์ที่เปลี่ยนด้วยระบบ servo 2 เกียร์นะครับ แล้วก็จะมีเกียร์ที่เปลี่ยนด้วยไฟฟ้าอีก 1 เกียร์ เกียร์ที่ระบบ servo นะครับ ก็จะเป็นเกียร์สูงเกียร์ต่ำปกติ เหมือนรถสเกลที่ท่านๆเล่นกันอยู่นะครับ บางรุ่นก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ ส่วนเกียร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเพิ่มความเนียนของคันเร่งทำให้รถช้าลงมากๆนะครับ เวลาเราปีนป่ายมันก็จะ ได้ดั่งใจนะครับ โอ้โห เสียงฝนดังมากนะครับ พามาเล่นดีกว่านะครับ ปุ่มเยอะแยะเลย ต้องแนะนำไหมครับแนะนำดีกว่านะครับ A mode B mode นะครับ หลายคนอาจยังไม่เคยเห็นนะครับว่า A mode B mode ใช้ยังไง ถ้าสมมุติว่าผมปรับเป็น A mode นะครับ ปุ่ม trim บวกและลบนะครับ ก็จะเป็นการ trim ของคันเร่งนะครับ ดูนะฮะปุ่ม 2 ปุ่มด้านขวานะครับ ถ้าสมมุติผมปรับมาเป็น B mode นะครับ ปุ่ม trim เมื่อกี้นะครับ ปุ่มเดียวกันเราจะใช้ในการเปิดปิดไฟ LED แทนนะครับ เป็นไฟหน้าเห็นไหมครับ กดอีกทีนึงนะครับ จะเป็นไฟสูง แล้วจะมี searching light นะครับด้านล่างนะครับ จะเป็นปุ่ม เปิดปิดนะครับ ไฟเลี้ยว เห็นไหมครับ ผมเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวซ้ายติดนะครับ เลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวขวาติด เดี๋ยวผมพามาเล่นดีกว่า กลัวจะเบื่อกันนะครับ ผมจะลองขับด้วยมือเปล่าๆก่อนนะครับ ว่ามันจะสามารถขับได้เนียนขนาดไหนนะครับ เฮ้ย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  <laughs> ยางมันงัดขึ้นมานะครับ แค่นี้มันก็สนุกแล้วนะครับ ผมว่าคันเร่งมันเนียนมากเลยนะ เป็นรถคันหนึ่งนะครับ ที่เขาออกแบบมาได้สุดยอดนะครับ คันนี้เหมาะกับเล่นบนโต๊ะเล่นในบ้านนะครับ ปีนป่ายไต่ขาพัดลมไปเรื่อย แค่นี้มันก็เนียนมากแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถอยหลังนะครับถอยหลังให้มันเนียนๆนะครับ ดูว่าทำได้ไหม ถอยหลังก็เนียนนะครับ ดู คันเร่งนะครับ มอเตอร์แล้วก็ speed control นะครับ น่าจะมี เซ็นเซอร์บางอย่างนะครับ ที่จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ทำให้รถสามารถปีนป่ายได้เนียนขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผมอ่านสเปคดูคันนี้ก็เป็นมอเตอร์ brush ธรรมดานะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าระบบคันนี้นะครับเป็นยังไงผมเองผมก็ศึกษาจาก ข้างกล่องรถค่าย FMS นะครับ คันเล็กที่เป็น1:12 ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Jimny หรือว่า Jeep Rochobby นะครับ ผมสังเกตดูนะครับ คันเร่งมันเนียนมากนะครับถ้าเดี๋ยวผมลองเล่นด้วยปุ่ม trim นะครับ ผมไปเจอน้องคนหนึ่งมาที่เล่นรถสเกลค่อนข้างลึกนะครับ เวลาเขาเล่นนะครับ เขาจะไม่ใช้ไกปืนคันเร่งนะ เขาจะใช้ปุ่ม trim แล้วก็เขาก็จะบังคับพวงมาลัยอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมมาตั้งด้วยปุ่ม trim นะครับ ดูอาการรถนะครับ คันเร่งเนียนไหมครับ <laughs> ตอนนี้ผม trim กลับนะครับ แทบไม่ได้ต่างจาก มอเตอร์ brushless ที่ท่าน เซียนวงการรถสเกลเล่นกันอยู่เลยนะครับ ผมว่าอาการเขาใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จริงๆเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ brushless นะครับ แต่ผมคาดว่ามอเตอร์เขาหรือว่า speed control เขาน่าจะมีเซ็นเซอร์พิเศษบางอย่างนะครับ มันถึงสามารถเนียนได้ขนาดนี้นะครับ ขออีกทีนะครับ เผื่อใครคาใจ ผมกด trim ไปสัก5แก๊กนะครับ3พอ3ดูนี่ขึ้นรอดไหม3ขึ้นไม่รอดนะครับ อ๋อ ตรงนี้มันติดนะครับ แป๊บหนึ่ง ถอยก่อน มาตรงนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผม trim เดินหน้านะครับ โอเค รถมันก็จะค่อยๆไต่มาช้าๆนะครับ เดินหน้าช้าๆ ดูความละเอียดของคันเร่งนะครับ ผมยังเขินเลยครับ อ้าวทำไมหยุดล่ะ สงสัยจะ ช้าไปหน่อยอ้าวแบตหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมีโอกาสคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ รอบนี้เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตก่อนนะครับ โชคดีครับทุกท่าน